ถ้าจะให้ดีถ้าให้แนะนำนะครับ ก็คือว่าให้น้องเนี่ยได้พักตัวนะครับ ได้อยู่ในร่มประมาณ 2 สัปดาห์แล้ว ทีนี้เราถึงค่อยย้ายมาปลูกในกระถางใหม่นะครับ
สวัสดีครับผมอ๋อนะครับกับช่อง AORGANIC นะครับคือตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่บ้านกันแล้วก็จะมีการสั่งซื้อพวกต้นไม้ต่างๆเนี่ยจากทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะแล้วก็ต้นที่ได้รับความนิยมตอนนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้เล็กๆอย่างเช่นพวกแคคตัสนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการย้ายต้นกล้าถ้าเกิดว่าของเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยต้นมันเล็กของเราอยากจะเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับอยากได้กระถางสวยๆวิธีการจัดการเนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับครับผมก็ตอนนี้ก็นี่มาดูเจ้าของฟาร์มอันนี้ก็เป็นเมลนะฮะในส่วนของเมลมีไม้นะฮะ
สวัสดีครับเมลมีไม้ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของฟาร์มเล็กๆนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นฟาร์มที่ให้เปิดเข้าชมนะฮะแต่ว่าก็จะเป็นงานอดิเรกของเมลนะครับนี่ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยผมก็เห็นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะฮะจนตอนนี้ก็ มีหลายสายพันธุ์แล้วนะครับแล้วก็แต่ละสายพันธุ์นี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ของเราจะมาดูวิธีการนะครับว่าถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยจะทำการย้ายต้นแคคตัสจากกระถางเดิมเนี่ย มาเป็นอีกหนึ่งกระถางเนี่ยของเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะ
ครับ สวัสดีครับเมลนะครับ วันนี้เมลก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนดินนะครับ เมื่อเราปลูกแคคตัสมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ก็จะสังเกตว่าน้องๆก็จะแน่นครับกระถางแบบนี้แล้วนะครับ แล้ววิธีการของเราก็คือเราจะต้องเปลี่ยนดินเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยมีสารอาหารที่จะเจริญเติบโตต่อไปนะครับ วิธีการเริ่มต้นด้วยการค่อยๆบีบนะครับ ขอบกระถางพลาสติกให้ดินในกระถางเนี่ยร่วนซุยขึ้นนะครับ เพื่อเราจะได้เอาออกง่ายๆเนาะ ทีนี้ก็พอเอาออกจากกระถางแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตว่าจะเห็นรากของน้องนะครับ ที่แน่นกระถางละ ก็ค่อยๆ เอาดินออกจากรากนะครับ จะสังเกตว่า อันนี้เมลปลูกได้ประมาณ1ปีแล้วนะครับ กับกระถาง3นิ้ว แต่วันนี้เราก็จะขยายให้น้องมาอยู่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นกระถางใบนี้เนาะ โดยปกติแล้วก็จะต้องทำความสะอาดรากของน้องก่อนนะครับ ทุกทีเนี่ยเมลจะ เอาน้องออกมาแล้วก็ ล้างรากให้สะอาดเลย แต่วันนี้เราจะใช้วิธีลัดนะครับ เอาแบบฉบับง่ายๆเลยก็คือ การ ตัดรากน้องแล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ในอีกกระถางหนึ่งเลย ถ้าจะให้ดีถ้าให้แนะนำนะครับ ก็คือว่าให้น้องเนี่ยได้พักตัวนะครับ ได้อยู่ในร่มประมาณ2สัปดาห์แล้ว ทีนี้เราถึงค่อยย้ายมาปลูกในกระถางใหม่นะครับ ก็มาดูวิธีการปลูกในกระถางใหม่กันเลยนะครับ อันดับแรกคุณก็ต้องมีกระถางที่ใหญ่ขึ้น วิธีการก็คือให้ใหญ่กว่าแคคตัสที่เราจะย้ายมาปลูกเนี่ยประมาณ ห่างจากขอบเนี่ยประมาณ 1-2 เซนนะครับ อันนี้ถือว่าใบนี้ถือว่ายัง ใหญ่ไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะครับ ใช้กาบมะพร้าวรองก้นหลุมนะครับ แบบนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ดินแคคตัสนะครับ
อันนี้คือดินแคคตัสคือของเราไปซื้อมาจากที่ไหนก็ได้หรือว่า
ตรงนี้ดินของผมจะผสมเองนะครับโดยการซื้อดินถุงละ20
มันมีเฉพาะ
บาทตามร้านขายต้นไม้นะครับแล้วทีนี้ก็จะเอามาผสมกับตัวพัมมิสตัว vermiculite แล้วก็หินภูเขาไฟอีกชนิดหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยคอกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีปุ๋ยคอกก็ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้ครับก็จะมีตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะใส่ ดินแคคตัสไปในกระถางของเราครึ่งหนึ่งก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะโรยสตาร์เกิลจีซึ่งเป็นสารที่จะป้องกันไม่ให้แมลงมากัดกินต้นไม้ต้นอ่อนของเรานะครับก็โรยไปนิดนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะโรยด้วยออสโมโคสหรือปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอนะครับอาจจะเป็น15 15 15หรือว่า17 17 17ผมจะใส่ประมาณสัก10เม็ดนะครับกระถางไซส์นี้เนาะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ดินแคคตัสนะครับ กลบไปอีก ครึ่งกระถางเนาะจนถึงเกือบจะปากของกระถางแล้วนะครับ
หมายถึงว่าอันนี้ก็คือใส่ปุ๋ยก่อนคือของเรายังใส่ดินไม่เต็มงี้ใช่ไหม
ใช่ครับเราจะใส่ดินแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของกระถางก่อน
ทำไมเราไม่ใส่ดินให้หมดแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยทีเดียว
อ๋อจริงๆแบบนั้นก็ได้ครับแต่ดินแคคตัสเนี่ยมันมีเราได้ผสมปุ๋ยคอกไปแล้วก็จะมีปุ๋ยพื้นฐานให้น้องเนี่ยได้เจริญเติบโตในเบื้องต้นแล้วนะฮะเป็นการชะลอเวลาให้น้องเนี่ยได้งอกรากใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็น้องก็จะมีเวลาที่จะงอกรากของตัวเองเพื่อที่จะลงดิ่งลงไปหาปุ๋ยออสโมโคสที่ละลายอยู่
อืม
กลางกระถางจะได้แบบมีปุ๋ยมีอาหารหล่อเลี้ยงน้องได้ตลอดเวลานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะไม่เติมดินให้เต็มนะครับก็จะ ประมาณกะว่าไม่ถึงขอบกระถางประมาณสัก1เซนนะฮะเกือบ
อันนี้ก็คือต้องกดเบาๆหรือ
กดเบาๆครับให้หน้าดินเรียบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโรยหินหน้ากระถางเนาะ
แน่น
ก็จะต้องแบบให้หน้าดินเรียบนิดนึงนะครับ
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะ ทำหลุมนะครับ เพื่อที่จะ drop น้องลงไป นะครับ ก็จริงๆเราตัดรากน้องไปแล้วก็ไม่ต้องหลุมลึกมากก็ได้นะครับประมาณนี้กะให้อยู่ตรงกลางนะครับให้อยู่ center
แล้วรากนี่เวลาขอดูอีกทีนะฮะ
ได้ฮะ
รากเรา ต้องให้ขนาดไหนหมายถึงว่ามันต้องเหลือขนาดไหนมันต้องสั้นมากเลยไหมหรือว่า
อ๋อถ้าแบบนี้โดยปกติแล้วผมเนี่ยจะชอบ ตัดรากน้องให้สั้นที่สุดเท่าที่จะอยู่แกนของแกนกลางของรากแก้วตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเอารากฝอยออกให้หมดเลยจริงๆควรจะเล็มน้องออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลารากใหม่ที่งอกออกมาเนี่ยมัน จะ หาอาหารไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงดอกใบเนี่ยได้ดีกว่ารากเก่า ผมก็จะชอบแบบตัดให้สั้นๆให้น้องแบบ งอกรากใหม่ออกมานะครับก่อนที่จะปลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาวางตรง center ของกระถางเลยนะครับจากนั้นก็ค่อยๆกดหน้าดินรอบๆข้างๆครับผมหลังจากที่เราทำหน้าดินในกระถางให้เรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็จะ เป็นการโรยดินญี่ปุ่น
อันนี้หาซื้อที่ไหนอ่ะ
ตรงนี้หาซื้อได้ที่ร้าน ขายต้นไม้นะครับจะลิตรหนึ่งประมาณ80 บาทแต่ผม
อันนี้คือชื่อดินญี่ปุ่นนี่
ดินญี่ปุ่นครับ
อันนี้โรยเพื่อให้มันสวยเฉยๆ หรือว่ามันมีคุณสมบัติอะไร
คุณสมบัติของดินญี่ปุ่นนะครับก็คือว่าเวลาที่ดินแห้งเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีอ่อนใช่ไหมครับแล้วก็พอเรารดน้ำแล้วเนี่ยดินมันก็จะเข้มขึ้นทีนี้ เวลาที่ เรารดน้ำนะครับความถี่ของการรดน้ำก็คือเราจะรดตอนที่ดินในกระถางแห้งแล้วซึ่งดินญี่ปุ่นเนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือจะโชว์ให้เราเห็นว่าดินแห้งแล้วหรือว่ายังชุ่มอยู่นะครับมันต่างจากการที่เราโรยหิน
อ๋อ
แบบนี้ ซึ่งการที่เราโรยหินแบบนี้เราจะไม่รู้เลยว่าดินในกระถางแห้งหรือยังนะครับพร้อมที่จะรดน้ำครั้งต่อไปหรือยังแต่ทีนี้ตรงนี้เป็นต้นถังทองนะครับก็จะเลี้ยงดูแลง่ายๆก็เลยใช้หินก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแมมมิเลียลูกกอล์ฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆนะฮะต่อไปก็ รดน้ำน้องนะครับก็หลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ยผมก็จะเก็บน้องไว้สัก 2-3 วันก่อนที่จะรดน้ำนะฮะเพื่อที่จะให้รากเขาเนี่ยได้ปรับตัวกับดินที่อยู่ในกระถางก่อนที่จะรดน้ำครั้งแรกหลังจากที่เราย้ายบ้านให้น้องแบบนี้นะครับ
ครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการในการย้ายต้นแคคตัสนะครับจากกระถางเดิมไปกระถางใหม่ของเราก็จะมีเทคนิคในการตัดรากนะครับก็อย่างที่ว่านะฮะตัดรากไม่ต้องเหลือไว้เยอะนะฮะก็อาจจะเป็นเหลือแค่ตัว รากแก้วไว้นะครับเพื่อที่จะให้ น้องเนี่ยทำการขยายรากลงดินไปลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ